สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NP Channel ช่องหอมของเราเองรีวิวง่ายๆ สไตล์ NP ค่ะ วันนี้นะคะเรามากับน้ำหอม Dior ขวัญใจสาวๆทุกๆท่านเลย เราคิดว่าผู้หญิงทุกคนควรจะมีน้ำหอม Dior ไว้สักหนึ่งขวดในครอบครองนะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าน้ำหอมของ Dior เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้หญิงที่มีความหลากหลายบุคลิก มีความมั่นใจ มีพลังนะคะ มีความกล้าคิด กล้าทำ แล้วก็มีความอ่อนโยนในทุกๆขวดของน้ำหอมของเขาเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวและก็แนะนำการเลือกน้ำหอมของ Dior ขวดแรกค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังจะตัดสินใจซื้อหรือว่ากำลังลังเลหรือว่าเล็งกำลังจะซื้ออยู่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงสาวๆท่านใดที่กำลังจะซื้อขวดที่สอง สาม หรือสี่นะคะ แล้วก็รวบรวมน้ำหอม Dior ทั้งหมด แปด ขวดมาแนะนำให้เพื่อนๆว่าแล้วก็ไปชมกันได้เลยค่ะ ขวดแรกนะคะก็คือ Dior Star ค่ะ ตัวนี้ออกมาในปี สองพันห้า นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี เบอร์กามอตค่ะ Petitgrain Mandarin Honeysuckle Peony Almond แล้วก็ Musk นะคะ ตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ แปดสิบห้า เหรียญค่ะ เป็นแบบ อี ดี ที ค่ะ กลิ่นนี้นะคะ เปิดมาด้วยกลิ่นของเบอร์กามอตนะคะ แล้วก็กลิ่นของ Petitgrain Mandarin ค่ะ ที่ให้ความอุ่นๆ ไม่ได้เปรี้ยวแหลมโดดนะคะ ปนกับความหอมหวานของดอก peony เขาให้ความรู้สึกแบบ star จริงๆค่ะ คือมีความสดชื่น มีความอ่อนหวาน powerful เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง กล้าแสดงออก คือกล้าคิดกล้าทำ คือแบบไม่กลัวอะไรเลย อารมณ์แบบบอสสาวคนเก่งค่ะ พอเขา dry ลงนะคะ ตัวนี้เราคิดว่าตัว peony แล้วก็แอลมอนด์นะคะ ก็จะชัดขึ้นค่ะ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะมีมวลน้ำหอมที่แน่นพอสมควรเหมือนกันตัวนี้คือเราไม่แนะนำให้ฉีดในอากาศที่ร้อนจัดๆนะคะ ตัวนี้แม้ว่าจะออกมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ แต่กลิ่นเขาก็ยังคงความเป็นผู้หญิงในช่วงวัยทำงาน มีความทันสมัยค่ะ ไม่ได้แก่แล้วก็กลิ่นนี้ออกงานกลางวันได้อย่างโดดเด่นมั่นใจเลยแบบไปประชุมสัมมนา รับรางวัลต่างๆนะคะ เปิดงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ แล้วก็กลางคืน กลางคืนก็ได้ กลางคืนตัวนี้ก็เหมาะมากเหมือนกันได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย รับรองได้ว่าเจิดจรัส เป็นสตาร์สมชื่อค่ะ แล้วก็ความติดทนนะคะของตัวนี้ก็ความติดทนอยู่ประมาณที่ ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงได้ถึงแม้เขาจะเป็น อี ดี ที แต่ว่าความติดทนของตัวนี้คือ ดีมากๆค่ะ กลิ่นที่สองนะคะ Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ ตัวนี้ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Sicilian Mandarin ค่ะ มี Pink Peony นะคะ มี Damask Rose Apricot Peach แล้วก็ White Musk ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เหรียญนะคะ เป็นแบบ อี ดี ที ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราเชื่อว่าคงเป็นที่ชื่นชื่นชอบของสาวๆ หลายๆท่านแน่นอนค่ะ เขามีความ Sparkling นะคะ Peony Rose นะคะ หอมหวานสดชื่นของดอก Peony ค่ะ แล้วก็ดอกกุหลาบเขาจะมีความบางเบา น่ารักค่ะ น่าทะนุถนอมสาวๆท่านใดนะคะ ที่ ชื่นชอบน้ำหอมแนว floral ที่ไม่หนักมากค่ะ เราแนะนำตัวนี้เลยคือไม่ปวดหัวแน่นอนเป็นมิตรกับคนรอบข้าง แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับหนุ่มๆแน่นอนค่ะ พอเขา dry ลงนะคะ เขาก็ ยังคงทิ้งความหอม อ่อนๆของดอกเพียวนี่ติดผิวค่ะ มีความละเมียดละมุนละไมมากๆ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ เราคิดว่า เหมาะกับผู้หญิงทุกๆวัยเลย คือใครๆก็ฉีดได้เหมาะมากนะคะ สำหรับ ช่วงกลางวันอากาศสดใส ใส่เดรสสบายๆ แดดอ่อนๆ ลมเย็นๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้วยความที่ เขาเป็น อี ดี ที ความติดทนก็จะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ตัวที่สามนะคะ Dior Addict ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เหรียญ เป็นแบบ อี ดี ที นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Caribbean Bergamot ค่ะ มี Grapefruit นะคะ มี Freesia Lily of the Valley แล้วก็ White Musk ค่ะ กลิ่นนี้นะคะ เขาเปิดมาด้วยความ Citrus ของ Caribbean Bergamot แล้วก็ Grapefruit นะคะ ผ่านไปสัก สองถึงสาม นาทีค่ะ ความหอมของดอก Lily of the Valley ก็จะค่อยๆแทรกขึ้นมานะคะ มีความฟรีเซียบางๆ เบาๆ ปนมาเหมือนแบบสายลมผ่านค่ะ กลิ่นนี้เขาให้ความรู้สึก อ่อนเยาว์อ่อนวัย มีความกระปรี้กระเปร่า กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาล่าเริงสดใสนะคะ พอเขา dry ลงเขาก็ยังคงความหวานอมเปรี้ยวติดผิวแบบน่ารักมากๆเลย มีความเป็นคุณหนูสุดๆค่ะสำหรับกลิ่นนี้ สำหรับความติดทนนะคะ เขาก็อยู่จะอยู่ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ เราคิดว่าเหมาะกับอากาศทุกฤดูเลย จะร้อนจะหนาว คือได้ทุกอากาศเลย แล้วก็ได้ทุกโอกาสทุกเทศกาลด้วยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นโปรดของเราเลยค่ะ ตัวถัดมานะคะเป็น Dior J'adore Roro Puro นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบหัวลูกกลิ้งนะคะ สิบแปดมิลลิลิตร อยู่ที่ สี่สิบเก้า เหรียญเป็นแบบ อี ดี ที ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Blood Orange นะคะ มี Jasmine Sambac มี Ylang Ylang ค่ะ มี Damask Rose นะคะ มี Tuber Rose แล้วก็ Orange Blossom ค่ะ ตัวนี้เขาจะเปิดมาด้วยความหอมของของดอกเนโรลีนะคะ เขาจะมีความ sparkling ค่ะ อารมณ์แบบน้ำโซดาเย็นๆ ลอยด้วยดอกเนโรลีแล้วก็ดอกมะลิ แล้วก็มีความหอมปนดอกกุหลาบอ่อนๆขึ้นมาด้วยค่ะ กลิ่นนี้จะมีความน่ารักนะคะ อ่อนหวาน มีความนุ่มนวล แล้วก็บางเบาค่ะ J'adore ตัวนี้เขาค่อนข้างจะบางเบามากๆเลย คือความติดทนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เราคิดว่าตัว J'adore ตัวนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับวันหยุดอยู่บ้านหรือว่าวันที่เราแบบว่างไปคาเฟ่ไปดื่มกาแฟแบบอ่านหนังสือที่เราชอบวันสบายๆนั่งจิบกาแฟแบบชิลๆวันหยุดค่ะ ตัวถัดมานะคะเป็น Dior นะคะ Infinissime นะคะ ตัวนี้ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ เป็นแบบ อี ดี พี นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Blood Orange นะคะ มี Pink Pepper Bergamot นะคะ Tuber Rose Jasmine Sambac Ylang Ylang Lily of the Valley Rose แล้วก็ Sandalwood ค่ะ กลิ่นนี้เขาจะเปิดมากับความหรูหราน่าค้นหานะคะ กับกลิ่นของมวลดอกไม้ไม่ว่าจะเป็น Tuber Rose Jasmine Sambac Ylang Ylang Lily แล้วก็ Rose ค่ะ แม้ว่าตัว top note ของเขาจะมี Blood Orange นะคะ แล้วก็ Bergamot เขาไม่ได้มีความ citrus เลยค่ะ แต่จะเป็นความหวานหอมของผลส้มแล้วก็ตัว Bergamot แทนนะคะ เป็นแบบ หวานแบบหวานแบบจูสนะคะ แบบหวานของหวานหอมของตัวน้ำของ Blood Orange แล้วก็ตัวเบอร์กามอตนะคะ พอเขา dry ลงเขาก็จะมีความ floral woody มีความ creamy ด้วยติดผิวติดเสื้อผ้าเลยกลิ่นนี้คือให้ความรู้สึกแบบ sophisticated มีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปอีก คือน่าค้นหาแบบเข้าถึงตัวยาก มีความหรูหราสง่างาม แล้วก็เซ็กซี่ค่ะ เราคิดว่ากลิ่นนี้นะคะ เหมาะกับสาว อายุสักประมาณ ยี่สิบแปด ขึ้นไป คือเหมาะมากค่ะสำหรับงานกลางคืนค่ะกลิ่นนี้ กลิ่นถัดมานะคะ Dior Poison Girl ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เหรียญ เป็นแบบ อี ดี ที นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Frost Orange ค่ะ มี Bitter Orange Lemon นะคะ Neroli Orange Blossom Rose Vanilla Caramel Tonka Bean นะคะ แล้วก็มี Cashmeran ค่ะ ตัวนี้ กลิ่นนี้นะคะ เปิดมาด้วยความหวานหอมของวานิลาคาราเมลเลย แล้วก็ tonka bean ค่ะ คือทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาที ความหอมหวานของดอกไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Neroli Orange Blossom Rose นะคะ ก็จะค่อยๆมาแบบบางๆ ค่อยๆแทรกขึ้นมาค่ะ แต่เขา จะยังยังคงความเข้มข้นของวานิลา แล้วก็คาราเมลไว้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ กลิ่นนี้ค่อนข้างจะเด็กพอสมควรเลยแบบ น้องๆมัธยมนะคะ น้องๆวัยมหามหาลัยนะคะ น่าจะถูกใจกับกลิ่นนี้ค่ะ พอเขา dry ลงเขาก็จะมีความ วานิลาคาราเมลนุ่มๆ ขนมขนมติดผิวนะคะ ความติดทนของกลิ่นนี้ก็คือ จะบอกว่าทนพอสมควรเลยคืออยู่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบ อี ดี ที แต่ว่าความติดทนก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ กลิ่นนี้ กลิ่นถัดมานะคะเป็น Miss Dior นะคะ เป็น Eau de Parfum ค่ะ ตัวนี้ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Iris ค่ะ Peony Lily of the Valley Apricot Rose นะคะ Peach Vanilla Musk Tonka Bean Benzoin แล้วก็ Sandalwood ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหรียญค่ะ Miss Dior เขาเปิดมาด้วยความ Fresh Floral คือหมู่มวลดอกไม้ แสงแดด สายลม คือให้ความรู้สึกเป็นหญิงสาวที่กำลังเบ่งบานเต็มที่เหมือนดอกไม้ที่กำลังบานรับสายลมรับแสงแดดนะคะ พอเขา dry ลงความหอมอ่อนๆของวานิลาก็จะค่อยๆแทรกขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้วานิลาจ๋าจนเกินไปจนทำให้รู้สึกเด็กจนเกินไปนะคะ กลิ่นนี้เขาให้อารมณ์แบบ เป็น feminine มีความเป็นผู้หญิงสาวสวยอ่อนโยน มีความมั่นใจค่ะ เราคิดว่ากลิ่นนี้นะคะ ฉีดได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยคือขวดเดียวคือเอาอยู่ค่ะ แล้วก็ความติดทนนะคะ ก็อยู่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ Dior Joy ค่ะ เป็น อี ดี พี Intense นะคะ ตัวนี้ออกมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Neroli ค่ะ Bergamot Rose Jasmine Vanilla Musk Tonka Bean แล้วก็ Sandalwood ค่ะ กลิ่นนี้เขาจะเปิดมาด้วยความ Dark Floral หน่อยนะคะ มีความเข้มข้นของมวลดอกไม้ที่แน่น หนักมีความตึบเลยก็ว่าได้ด้วยความที่เขาเป็น Intense นะคะ เราคิดว่าทุกอย่างที่เขาใส่มามันคือความเข้มข้นแบบค่อนข้างจะแบบ Dark Floral ผสมกับความหวานเข้มปนกับความขมนิดๆของวานิลาแล้วก็tonka bean ค่ะ เขาให้ความรู้สึกเป็นผู้หญิงที่ทันสมัยแบบเก๋ๆเลิศเลิศเชิดเชิดเซ็กซี่ค่ะ แต่ในความเลิศเลิศเชิดเชิดนะคะ เขาก็ยังคงมีความ น่ารักน่าค้นหาอยู่ในตัวด้วย พอเขา dry ลง เขาคือให้ความหวานหอมอ่อนโยนไปอีก คือกลิ่นนี้รวมๆแล้วคือเหมือนเป็นไบโพล่าเลย คือ เขามีความหลากหลายอารมณ์มากๆเลย คือครบ จบในขวดเดียวนะคะ คือฉีดบางไปงานกลางวัน ฉีดหนักๆไปปาร์ตี้ไปงานกลางคืน เออ กลิ่นนี้คือดี คือขวดเดียวครบจบ คือสวยเลิศเชิดแล้วก็อ่อนโยนอยู่ในตัวด้วย คือดีค่ะ และสำหรับตัวสุดท้ายนะคะ เป็น J'adore ค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่น้ำหอมนะคะ แต่เขาเป็น dry oil ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิลิตร อยู่ที่ หกสิบสอง เหรียญราคาน่ารักนะคะ ทาง Dior เขาบอกว่า ออยตัวนี้ของเขาเป็นกลิ่นของช่อดอกไม้ที่ผสมกับเกลือที่จะทำให้ความรู้สึกอบอุ่นแก่ผิวดุจดั่งแสงอาทิตย์ อ่า Dior เขาว่าอย่างนั้นนะคะ คือตัวออยของเขาหอมมากๆเลย มีความ อ่า มีโน้ตของยีรางยีรางนะคะ rose แล้วก็ Sambac Jasmine Absolute ค่ะ คือเขาให้ความหอมนุ่มละมุนดอกไม้ มีความอโรมานะคะ แล้วก็ตัวออย ตัวออยของเขานะคะ ไม่ทิ้งความมัน ความเหนียวเนินหนะหรือว่าความหนักไว้เลยนะคะ พอ พอเราลูบไปกับผิวคือแห้งหายไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวออยตัวนี้นะคะ คือเป็นหนึ่ง item ที่ช่วยให้น้ำหอมติดทนนานอีกด้วย คือใครนะคะที่ฉีดน้ำหอมตัว J'adore เราคิดว่ามันติดไม่ไม่ทนเลย ก็เราแนะนำตัว oil ตัวนี้นะคะ คือทา oil ไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ฉีดน้ำหอม ก็จะช่วยให้น้ำหอมเขาอยู่กับเรานานขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือราคาของเขาคือน่ารักมากๆเลย คือ ราคาไม่แรงมาก คืออยู่นี่แค่ประมาณ หกสิบสอง เหรียญ ก็ราคาก็น่ารักเหมือนกัน แต่ว่าเราแนะนำให้เพื่อนๆเช็คราคาที่ไทยด้วยนะคะ เราก็คิดว่าตัวนี้ไม่น่าจะแรงเท่าไหร่ค่ะ คือมากับขวด ใหญ่ด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบห้ามิลลิลิตร เลยขวดใหญ่คือใช้ได้นานเลย สาวๆท่านใดนะคะ ที่ไม่ชอบการใช้ oil เราแนะนำตัวนี้เลย เขาค่อนข้างที่จะน่าสนใจน่าลอง คือรับรองได้ว่าถ้าได้ลองใช้ oil ตัวนี้แล้วคือจะต้องติดใจแน่นอนค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้ำหอม Dior ของเรานะคะสำหรับ สาม กลิ่นในดวงใจของเรานะคะ ก็คือกลิ่นแรกเลยก็คือ Dior Addict ค่ะ คือสดใสอ่อนเยาว์น่ารักกลิ่นนี้น่ารักมากๆค่ะ ตัวที่สองนะคะ Miss Dior อี ดี พี นะคะ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เขาให้ความรู้สึกเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ แล้วก็อ่อนโยนอยู่ในตัวด้วยให้ความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่สามนะคะ เราให้เป็น Dior Joy Intense ค่ะ คือเราคิดว่ากลิ่นนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับงานกลางคืนให้ความรู้สึกแบบสวยเลิศเชิดไปอีกคือดีค่ะ และสำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่กำลังเล็งๆหรือว่ากำลังมองหาน้ำหอม Dior ค่ะ แล้วก็ขอแนะนำ Dior ตามช่วงอายุก็แล้วกันเนาะ อ่า ตัว อายุ น้องๆสักประมาณ สิบหกถึงยี่สิบห้า นักเรียนนักศึกษาวัยสาวๆที่กำลังเริ่มทำงานนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นตัว Dior Addict ค่ะ Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ Dior Poison Girl ค่ะ แล้วก็ตัว Dior J'adore ตัว Royal Puro ตัว อี ดี ที ตัวนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนสาวๆที่อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปคือเริ่มทำงานแล้วฐานะการงานกำลังไปได้ดีกำลัง มีการงานที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ขอแนะนำเป็นตัว Dior J'adore Infinite นะคะ Dior Star ค่ะ Dior Joy นะคะ แล้วก็ตัว Miss Dior อี ดี พี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ชื่นชอบการรีวิวน้ำหอมของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวน้ำหอมของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับน้ำหอมขวดถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย